สวัสดีครับ ผมเต้เซนไฟเยอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมซัน ARSUM นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารนะครับ และนี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพริกกระเทียมซอยแล้วก็ต้นหอมนะครับ คุณลองเดาดูนะครับ ว่าผมจะทำเป็นเมนูอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับ คุณลองเดาดูนะครับ ว่าคุณจะเดาถูกไหมนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็บ้านของเรานะครับ ฝนตกหนักครับ น้ำท่วมนะครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับ บ้านเมืองของเราหรือว่าทั้งโลกนะครับ อยู่ในยุคน้ำแข็งนะครับ คุณคิดว่าเราจะทำมาหากินอะไรกันนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะทำมาหากินอะไรนะครับ กับวัตถุดิบของเรานี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เจอกันแน่นอนครับ กับเมนูแปลกพิสดารที่สุดในโลกที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ไป เปิดแก๊สนิดหน่อย ติดดี โอเค ติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไปนะครับ ตอนนี้เทลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็พอประมาณก็พอนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ว้าว หอมมากครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะใส่อันนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ ทุกคนดูครับ อันนี้คือ อุ้ย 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 เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือน้ำแข็งนะครับ วันนี้นะครับ เราจะทำน้ำแข็งผัดพริกเกลือนะครับ นี่นะครับ น้ำแข็งเป็นก้อนเลยครับ ดูครับ นี่ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเคนะครับ ถึงเวลาแล้วครับทุกคน โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เมนูของเราในวันนี้นะครับ นี่ น้ำแข็งผัดพริกเกลือ นี่ครับ ข้าวร้อนๆ ครับ สุดยอดนะครับวันนี้ ไปหมดละ เมนูกู ไม่เหลือ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ ใครที่อยากให้ผมนะครับ มาทำเป็นเมนูอะไร หรือว่ามาทำอะไรให้ดู หรือว่ามาทำอะไรให้กิน ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ ใครที่อยากให้ผมนะครับ เอาเมนูอะไรมาทำให้ดูนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ